คุณคิดว่าการให้สามียืมรถจะเป็นเรื่องง่ายหรือไม่ แต่คุณจะช็อกหนัก เมื่อพบว่ารถคันนั้นเป็นชื่อพี่สาวของเขา สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป จะทำให้คุณลุ้นจนแทบหยุดหายใจ ใครจะหน้าแตก ใครจะเสียใจ ความจริงที่ถูกซ่อนมานานจะเปิดเผยคืนนี้ คุณจะไม่อยากพลาดตอนจบเด็ดขาด ให้สามียืมรถแต่ช็อกหนักเมื่อพบว่ารถเป็นชื่อพี่สาวสามีฉันรีบทำให้พวกเขาหน้าแตกทันที เช้าวันนั้นอากาศอึดอัด ลมร้อนพัดกลิ่นฝุ่นเข้ามาในบ้าน ฉันวางกุญแจรถลงบนโต๊ะไม้เก่า เสียงโลหะกระทบกันดังชัดในหู สามีหยิบกุญแจไปอย่างรีบร้อน ดวงตาเขาหลีกเลี่ยงการสบตา ฉันรู้สึกแปลก เหมือนมีบางอย่างบีบรัดหน้าอก ช่วงบ่ายฉันไปที่สำนักงานขนส่ง แสงไฟสีขาวทำให้หัวใจฉันเต้นแรง เสียงพัดลมเพดานหมุนครืดคราด เหงื่อเย็นซึมตามต้นคอ เจ้าหน้าที่เลื่อนเอกสารมาให้ กระดาษบางแผ่นสั่นอยู่ในมือฉัน ชื่อเจ้าของรถไม่ใช่ชื่อฉัน ไม่ใช่ชื่อสามี เป็นชื่อพี่สาวของเขา สายตาฉันพร่ามัวทันที หูอือ หัวใจเต้นดังจนกลบเสียงรอบตัว ภาพในหัวฉันพังทลาย ความเชื่อใจแตกละเอียดเหมือนแก้ว เย็นวันนั้นฉันกลับบ้าน ท้องฟ้าสีเทาหนักอึ้ง กลิ่นน้ำมันรถลอยอบอวน รถคันนั้นจอดอยู่หน้าบ้าน พี่สาวสามีนั่งอยู่ในห้องรับแขก รอยยิ้มเธอแข็งค้าง ฉันวางเอกสารลงบนโต๊ะ เสียงกระแทกทำให้ทุกคนสะดุ้ง ฉันมองหน้าสามี เขาหน้าซีดเหมือนคนขาดอากาศ ความเงียบกดทับห้องทั้งห้อง เสียงนาฬิกาเดินชัดขึ้นทุกวินาที ฉันสูดลมหายใจลึก ปล่อยความจริงตกลงกลางบ้าน สายตาทุกคู่เบิกกว้าง บรรยากาศเย็นเฉียบราวน้ำแข็ง มือฉันสั่นแต่เสียงมั่นคง ความอับอายเริ่มแผ่ซ่านบนใบหน้าพวกเขา พี่สาวสามีขยับตัวไม่ถูก สามีก้มหน้าหลบสายตา ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังชัด ประตูบ้านยังเปิดอยู่ ลมเย็นพัดเข้ามาปะทะผิวกาย และฉันยังไม่พูดคำสุดท้าย ฉันก้าวเข้าไปอีกก้าว พื้นกระเบื้องเย็นจนฝ่าเท้าชา แสงจากหลอดไฟสะท้อนเอกสารบนโต๊ะ ชื่อเจ้าของรถยังเด่นชัด พี่สาวสามีเม้มปาก นิ้วมือเธอขยำชายเสื้อแน่น สามีเงยหน้าขึ้นช้า ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนถูกจับได้ อากาศในห้องหนัก หายใจแต่ละครั้งเหมือนกลืนฝุ่น ฉันเอื้อมมือชี้ไปที่เอกสาร กระดาษสั่นตามแรงมือ เสียงฉันดังขึ้น แต่ยังเย็นเฉียบ ความเงียบแตกออก เหมือนแก้วถูกกดจนร้าว พี่สาวสามีลุกขึ้นยืน เก้าอี้ครูดพื้นเสียงแหลม เธอพยายามยิ้ม แต่มุมปากสั่น เหงื่อไหลจากขมับลงคาง หยดลงบนพื้นเป็นจุดเล็ก ฉันได้กลิ่นน้ำหอมฉุน ผสมกับกลิ่นอับของความลับ สามีก้าวมาขวาง ไหล่เขาหนักและแข็ง มือเขายื่นออกมา เหมือนขอหยุดทุกอย่าง ฉันปัดมือเขาออก แรงกระแทกทำให้เขาถอย หัวใจฉันเต้นแรง เลือดสูบฉีดจนหูอื้อ ภาพวันเก่าไหลย้อน คำโกหกทุกคำผุดขึ้น เสียงรถวิ่งผ่านหน้าบ้าน ยิ่งทำให้ความจริงดังชัด ฉันเดินไปที่รถ มือแตะฝากระโปรงที่ยังอุ่น โลหะเย็นสะท้อนความจริง ความเป็นเจ้าของไม่ใช่ของฉัน ฉันหันกลับมา สายตาทุกคู่จ้องนิ่ง ฉันพูดช้า ทุกคำหนักเหมือนหิน สีหน้าพวกเขาเปลี่ยน ความมั่นใจหายไปทีละนิด พี่สาวสามีเริ่มหายใจถี่ อกขึ้นลงแรง สามีเหงื่อแตก เสื้อหลังเปียกชื้น บ้านหลังนี้ที่เคยเงียบ กลับอึดอัดเหมือนกรง ฉันยืนอยู่กลางห้อง ความจริงอยู่ในมือ สายตาฉันไม่หลบ แรงกดดันเริ่มถาโถมใส่พวกเขา เสียงหัวใจทุกคนดังแข่งกัน ความลับกำลังจะถูกฉีกออก แสงไฟสั่นไหวเล็กน้อย เหมือนรู้ว่าคืนนี้ยังไม่จบ แสงไฟกระพริบอีกครั้ง เงาบนผนังสั่นไหวเหมือนใจคน ฉันยกเอกสารขึ้นสูง กระดาษขาวตัดกับอากาศอึมครึม ชื่อบนเอกสารยังชัด ไม่มีทางปฏิเสธ พี่สาวสามีหลบสายตา ริมฝีปากซีดเผือด เสียงลมหายใจเธอสั่น เหมือนคนกลั้นร้องไห้ สามียืนแข็ง ขาทั้งสองเหมือนหยั่งราก ฉันก้าวเข้าใกล้พวกเขา ได้กลิ่นเหงื่อและความกลัว พื้นบ้านเย็น แต่ฝ่ามือฉันร้อน ฉันวางเอกสารลงอีกครั้ง เสียงดังหนักเหมือนคำพิพากษา ความเงียบถาม จนหูฉันได้ยินเสียงเลือดไหล พี่สาวสามีเริ่มพูด เสียงแผ่วเหมือนกระซิบ คำอธิบายสะดุด ประโยคขาดหาย ฉันฟังทุกคำ แต่หัวใจแข็งเหมือนหิน สามีขยับเข้ามาใกล้ ไหล่เขาสั่นเล็กน้อย ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เหมือนคนติดมุม ฉันถอยหนึ่งก้าว รักษาระยะห่าง อากาศเย็นจัด ลมหายใจกลายเป็นไอ เสียงนาฬิกายิ่งดัง เหมือนนับถอยหลัง ฉันหันไปมองรอบบ้าน บ้านที่เคยอบอุ่น ตอนนี้ทุกมุมอึดอัด เหมือนกำแพงกำลังบีบเข้ามา เสียงรถไกลออกไป แต่ความจริงใกล้เข้ามา ฉันสูดลมหายใจยาว กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นโลหะ มือฉันกำแน่น เล็บจิกเข้าฝ่ามือ พี่สาวสามีทรุดนั่ง เก้าอี้สั่นครืน น้ำตาหยดลงพื้น แต่ฉันไม่ขยับ สามีมองฉัน สายตาเต็มไปด้วยคำขอ ฉันไม่ตอบ ปล่อยความเงียบทำงาน แสงไฟเหนือศีรษะร้อน เหงื่อไหลลงหลัง ทุกคนรอ เหมือนรอแรงกระแทกสุดท้าย ฉันยืนตรง เสียงหัวใจหนักแน่น ความลับยังไม่ถูกพูดหมด แต่แรงกดดันแทบทำให้หายใจไม่ออก ประตูบ้านยังเปิด ลมกลางคืนพัดเข้ามาอีกครั้ง และความจริงยังคงค้างอยู่กลางห้อง ฉันเงยหน้าขึ้นมองทั้งสอง สายตาเต็มไปด้วยความเย็นชา พี่สาวสามีไม่กล้าพูด ใบหน้าซีดเผือด เหมือนกระดาษที่ฉันถืออยู่ สามียืนนิ่ง มือเกร็งแน่น แต่สายตาไม่กล้าสบฉัน ฉันก้าวเข้าไปใกล้ แต่ยังคงเว้นระยะ ลมหายใจฉันสม่ำเสมอ เหมือนการเตรียมโจมตี ฉันเปิดปาก น้ำเสียงนิ่งแต่หนักแน่น ทุกคำที่ออกมาทำให้ห้องสั่น ความลับทั้งหมดเริ่มเปิด พวกเขาฟังฉันเงียบ ใบหน้าแดงก่ำ น้ำตาซึม พี่สาวสามีพยายามโต้แย้ง แต่คำพูดติดขัด เหมือนทุกคำถูกกลืนลงคอ สามีก้มหน้า มือสั่น หัวใจเต้นแรงจนฉันได้ยิน ฉันวางเอกสารลงบนโต๊ะ เสียงกระแทกก้องในห้อง เหมือนเป็นสัญญาณเริ่มศึก ความเงียบเข้าปกคลุม ห้องที่เคยอบอุ่นกลับหนาวเย็น เหมือนมีน้ำแข็งไหลผ่านทุกมุม ฉันเดินรอบโต๊ะ สายตาฉันกวาดไปที่พวกเขา แรงกดดันจากฉันชัดเจน พวกเขาแทบจะถอยหลัง พี่สาวสามีลุกขึ้นอีกครั้ง มือสั่นเหมือนใบไม้ในลม พยายามอธิบาย แต่ทุกคำฟังดูเลอะเทอะ ฉันลอบมองสามี ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ แต่ก็ยังมีความกลัวซ่อนอยู่ ฉันย่อตัวลง มองตรงตาเขา เสียงฉันเย็นเฉียบ แต่มั่นคง ทุกอย่างต้องจบตรงนี้ คำพูดของฉันหนักแน่น เหมือนตอกตะปูทุกความลับลงในพื้น พี่สาวสามีทรุดลงอีกครั้ง หัวเข่าสัมผัสพื้น ใบหน้าแดงก่ำ น้ำตาไหลเต็มแก้ม สามีล้มตัวลงนั่ง มือกุมหน้าผาก สายตาสับสน เหมือนคนหลงทางในความจริง ฉันยืนอยู่ตรงกลางห้อง ความเย็นและความเงียบกดทับทุกอย่าง ทุกสายตาจ้องมาที่ฉัน แต่ฉันไม่กลัว ลมหายใจสม่ำเสมอ แต่หัวใจเต้นแรง เหมือนเตรียมพร้อมทุกการเคลื่อนไหว และในคืนนั้น บ้านทั้งหลังเหมือนหยุดเวลา ทุกความลับถูกเปิด ทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดัน แต่ฉันยังคงยืนสงบนิ่ง สายตาเย็นชาของฉัน เป็นสิ่งเดียวที่ควบคุมสถานการณ์ พวกเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป และฉันก็ไม่ได้พูดคำสุดท้าย เพราะความจริงยังคงค้างอยู่ เหมือนดาบที่แขวนอยู่เหนือหัวทุกคน ทุกลมหายใจในบ้านนั้น เต็มไปด้วยความตึงเครียด เหมือนรอให้ระเบิดออกมา และฉันก็พร้อมจะเห็นผลของมัน ทุกวินาทีทุกเสียง กลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้ทุกคนหน้าแตก แต่ฉันยังคงยืนสงบนิ่ง ไม่สะทกสะท้าน รอเพียงเวลาที่ทุกสิ่งจะจบลงอย่างสมบูรณ์ ฉันก้าวไปที่หน้าต่าง ดึงม่านเปิดออก แสงจันทร์สาดเข้ามา ทาบเงาของฉันลงบนพื้น ความเงียบกลับยิ่งทำให้ทุกเสียงชัดขึ้น เสียงหัวใจพี่สาวสามีเต้นแรง เสียงลมหายใจสามีรัวราวกับกลอง ฉันหันกลับมา สายตายังคงเย็นชา ทุกคนเงยหน้าขึ้นมองฉัน เหมือนรอคำพิพากษาที่จะมาถึง ฉันหยิบเอกสารขึ้นมาอีกครั้ง วางบนโต๊ะอย่างระมัดระวัง ปลายนิ้วแตะกระดาษ สัมผัสความจริงที่พวกเขาพยายามซ่อน พี่สาวสามีพยายามลุกขึ้น แต่ขาอ่อนแรง เธอทรุดลงอีกครั้ง น้ำตาไหลรินลงบนพื้น สามีมองไปที่พี่สาว สายตาเต็มไปด้วยความผิดและความกลัว แต่ก็ยังไม่มีคำพูดใดออกมา ฉันก้าวรอบโต๊ะอีกครั้ง เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้น ดังชัดเหมือนกลองตีกระทบใจ ทุกอย่างจบตรงนี้ ฉันพูดอีกครั้ง น้ำเสียงนิ่งเย็น แต่แรงกดดันทะลุห้อง พี่สาวสามีเริ่มสั่น มือเกร็งแน่น เหมือนพยายามจับอะไรสักอย่าง แต่ไม่มีอะไรอยู่ในมือ สามีล้มตัวลงเก้าอี้ มือกุมศีรษะ เหมือนคนถูกยึดจิตใจ สายตาเหม่อลอย ไม่กล้าเงยหน้ามอง ฉันยืนอยู่ตรงกลางห้อง ความรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างควบคุมทุกคน ทุกสายตาจ้องมาที่ฉัน ทุกการเคลื่อนไหวต้องรอคำสั่งจากฉัน ลมเย็นพัดเข้ามาอีกครั้ง ไอของมันทำให้เส้นผมฉันปลิว แต่ฉันไม่รู้สึกหนาว หัวใจฉันกลับเต้นแรงขึ้น ฉันหยิบเอกสารชี้ไปที่พี่สาวสามี ใบหน้าฉันเย็นเฉียบ น้ำเสียงมั่นคง นี่คือความจริง ฉันกล่าว ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ พวกเขาทั้งคู่เงียบ เหมือนโลกหยุดหมุน ความอับอายเกาะกลุ่มร่าง ความกลัวคลุมทับใจ ฉันเดินไปที่ประตู หยุดชั่วครู่ หันกลับมามองทั้งคู่ สายตาฉันเย็นเยียบ เหมือนบอกให้พวกเขารู้ว่า พลังของความจริงอยู่ตรงนี้ พี่สาวสามีเริ่มสะอื้น เสียงแผ่วราวกับลม สามีเงยหน้าขึ้น แต่ดวงตายังคงเต็มไปด้วยความสับสน ฉันค่อยๆเปิดประตู ปล่อยให้ลมกลางคืนพัดเข้ามา บ้านทั้งหลังเหมือนมีชีวิต ทุกซอกมุมเต็มไปด้วยความตึงเครียด และฉันยังไม่พูดคำสุดท้าย เพราะยังมีอีกหลายความจริง ที่พวกเขาต้องเผชิญ ทุกลมหายใจในบ้านนั้น เต็มไปด้วยความร้อนและความเย็น ความลับเริ่มเผย และทุกคนไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อ ฉันก้าวออกจากห้อง ทิ้งให้พวกเขาอยู่กับความจริง เสียงประตูปิดลงดังลึก เหมือนตอกย้ำความอับอาย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบทเรียนที่พวกเขาไม่มีวันลืม ฉันก้าวลงบันไดช้าๆ แต่ทุกขั้นก็หนักแน่น เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังชัด สะท้อนในบ้านเงียบสงัด พวกเขายังอยู่ในห้อง ใบหน้าซีดเผือด สายตาเหมือนคนหลงทาง น้ำตาไหลซึมลงแก้มพี่สาวสามี สามีนั่งนิ่ง มือเกร็งบนตัก หัวใจเต้นแรง เหมือนพยายามยับยั้งความกลัว ฉันเปิดประตูหน้าบ้าน ลมกลางคืนพัดแรง พัดใบไม้เข้ามาในบ้าน และพัดความจริงไปยังทุกมุม ฉันหยุดชั่วครู่ มองกลับไปที่บ้าน ไฟในห้องรับแขกสว่างจ้า แต่ความอบอุ่นหายไป แทนที่ด้วยความตึงเครียด ฉันเดินออกไปที่สวน ดวงจันทร์สะท้อนบนพื้นหญ้า ลมพัดผ่านเส้นผม ทำให้ฉันรู้สึกสงบ แต่ในหัวใจยังเต็มไปด้วยความเดือด ฉันยกมือขึ้น เหมือนปล่อยทุกความเครียด และทุกความจริงที่เปิดออก เสียงนาฬิกาดังอีกครั้ง เหมือนนับถอยหลัง แต่ฉันไม่รีบร้อน ฉันรู้ว่าทุกอย่างกำลังไปสู่จุดจบ ฉันมองไปที่รถ รถที่เป็นต้นเหตุของความวุ่นวาย โลหะเย็นสะท้อนแสงจันทร์ และชื่อบนเอกสารยังชัดเจน เหมือนตอกย้ำความจริง ฉันหันกลับมาที่บ้าน เห็นพวกเขายังอยู่ในห้องรับแขก ทั้งความเสียใจและความอับอายปกคลุม เหมือนหมอกหนา ฉันรู้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับความจริงนี้ ไม่สามารถหนีไปไหนได้ และฉันก็ไม่จำเป็นต้องช่วย ฉันยืนอยู่กลางสวน สายลมเย็นพัดเข้ามา เสียงน้ำหยดจากหลังคาดังเบา ทำให้คืนเงียบสงัดยิ่งขึ้น ฉันยิ้มเล็กน้อย ความรู้สึกของฉันเย็นชาแต่มั่นคง ฉันชนะโดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม เพียงความจริงและความตั้งใจ บ้านหลังนั้นยังคงสว่าง แต่ความอบอุ่นไม่กลับมา ทุกซอกมุมเต็มไปด้วยความผิดหวัง และทุกสายตาจ้องมาที่เอกสารบนโต๊ะ ฉันถอนหายใจลึก แล้วเดินกลับ รู้ว่าเรื่องราวคืนนี้จะติดตรึงใจทุกคนไปอีกนาน และฉันยังคงยืนหยัด สายตายังคงเย็นเฉียบ ความจริงคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด และคืนนี้ฉันใช้มันจนถึงที่สุด ฉันก้าวเข้าบ้านอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ฉันไม่ได้ถือเอกสารแล้ว ทุกอย่างเงียบสงัด เหมือนเวลาหยุดหมุน พวกเขายังคงนั่งอยู่ในห้องรับแขก พี่สาวสามีหน้าแดงก่ำ น้ำตาไหลรินแต่ไม่พูดอะไร สามียังคงก้มหน้า แต่สายตาเริ่มเปลี่ยน จากความกลัวเป็นความเข้าใจ ฉันเดินไปที่กลางห้อง ยืนตรงด้วยท่าทีสงบ ไม่โกรธไม่ดุด่า เพียงแต่ความเย็นและมั่นคง ฉันพูดเสียงนิ่ง ความจริงอาจทำให้เจ็บปวด แต่ก็ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น สายตาทุกคู่จ้องฉัน ไม่มีใครขัดขืน ความเงียบครั้งนี้เต็มไปด้วยพลัง ฉันวางมือบนโต๊ะ สัมผัสเอกสารเพียงชั่วครู่ แล้วถอนมือออก เหมือนปล่อยให้ความจริงทำหน้าที่ของมัน พี่สาวสามีค่อยๆเงยหน้า น้ำตาเช็ดไปแต่รอยยิ้มเล็กๆปรากฏ สามีค่อยๆลุกขึ้น เข้ามาใกล้ฉัน และพยักหน้าช้าๆ เหมือนขอโทษโดยไม่ต้องพูดคำใด บ้านกลับมาสงบ ความตึงเครียดค่อยๆคลายลง แม้รอยแผลจะยังคงอยู่ แต่ทุกคนเริ่มเข้าใจบทเรียน และรู้ว่าความจริงคือสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ฉันถอนหายใจลึกอีกครั้ง รอยยิ้มบางเบาปรากฏบนใบหน้า ฉันรู้สึกสงบ รู้สึกว่าทุกอย่างจบลงอย่างเหมาะสม ค่ำคืนนี้เงียบสงัด แต่เต็มไปด้วยความเข้มแข็งและความเข้าใจ บ้านหลังนี้แม้จะผ่านเรื่องราวเจ็บปวด ก็ยังคงเป็นที่ที่ทุกคนเรียนรู้และเติบโต ฉันก้าวออกจากห้อง ปล่อยให้พวกเขาอยู่กับความจริง และครั้งนี้ไม่มีใครต้องกลัว เพราะทุกอย่างจบลงอย่างสง่างามและสมบูรณ์